สวัสดีค่ะ พิกุล Channel นะคะ อี พี นี้เป็นจับคู่สิบหน่วยล่างนะคะ งวดวันที่หนึ่งมีนานะคะ เพื่อนๆ พิกุลเอามาให้ดูห้างวดนะคะ งวดที่ผ่านมาสี่งวดแล้วก็งวดนี้หนึ่งงวดนะคะ ในสี่งวดที่ผ่านมาตั้งแต่ปีใหม่มานะคะ ตั้งแต่งวดวันที่สองมกรา จนถึงงวดปัจจุบันนะคะ ของพิกุลเข้าล่างตลอดนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเข้ายังไงนะคะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับย้อนหลังกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูงวดที่หนึ่งกันนะคะ งวดที่หนึ่งเนี่ยนะคะ หลักสิบของเรานะคะคำนวณได้ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ หลักหน่วยนะคะคำนวณได้ หนึ่ง สอง สาม ออกห้า หนึ่งนะคะ หลักสิบเข้าห้านะคะ หลักหน่วยเข้าหนึ่ง อันนี้เป็นงวดที่ออกเอ่อวันที่สองมกรานะคะ เพื่อนๆเข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ ออกห้าหนึ่งนะคะ วันที่สองมกรา อ่ะนี้เรามาดู งวดต่อมานะคะ หลักสิบนะคะคำนวณได้ เก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะ หลักหน่วยนะคะคำนวณได้ สามสี่ห้า ออกสองสามนะคะ หลักสิบสองหลักหน่วยสามนะคะ ออกตรงๆนะคะ งวดอันนี้งวดวันที่สิบเจ็ดมกรานะคะ หกแปด ออกสองสามนะคะเพื่อนๆ เข้าเป็นงวดที่สองนะคะ อันนี้งวดที่หนึ่งนะคะ อันนี้งวดที่สองนะคะที่เข้าตรงๆนะคะ นี่เรามาดูงวดต่อมานะคะ งวดต่อมานะคะ หลักสิบนะคะคำนวณได้ สอง สาม สาม สี่ ห้า หกนะคะ หลักหน่วยนะคะคำนวณได้หนึ่ง สอง สาม ออกห้า หนึ่งนะคะ หลักสิบห้าหลักหน่วยหนึ่ง งวดนี้ก็ออก งวดนี้วันที่หนึ่งกุมภานะคะ ออกห้าหนึ่งตรงๆนะคะเพื่อนๆ เป็นงวดที่สามนะคะ ออกตรงๆนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วนะคะ หลักสิบของเรานะคะคำนวณได้ เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะเพื่อนๆ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ หลักหน่วยนะคะคำนวณได้ห้าหกเจ็ดนะคะ ออกห้าศูนย์นะคะเพื่อนๆ แต่ทีนี้ของเรา ออกกลับนะคะเพื่อนๆ ออกศูนย์ห้า เราเราได้ศูนย์ห้านะคะ แต่ว่าหวยออกห้าศูนย์นะคะ งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์งวดวันที่งวดที่ผ่านมานะคะ ของเราออกกลับนะคะเพื่อนๆออกกลับ ออกตัวกลับนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูงวดนี้กันว่า จะเข้าเป็นงวดที่ห้าไหมนะคะอันนี้เป็นงวดที่สี่นะคะแต่ออกตัวกลับนะคะเพื่อนๆอ่ะทีนี้เรามาดูงวดนี้นะคะว่า จะออกไหมแล้วก็ออกตรงหรือกลับนะคะเพื่อนๆอ่ะทีนี้เรามาคำนวณกันนะคะ สูตรที่ใช้นะคะสูตรที่ใช้ หลักสิบหลักหมื่นนะคะหลักหมื่นสี่นะคะ บวกหลักร้อยนะคะหลักร้อยบนนะคะสาม บวกหน่วยบนนะคะเจ็ด บวกหน่วยล่างนะคะ ศูนย์แล้วก็บวกสี่คงที่นะคะ ก็จะได้สี่กับสามเป็นเจ็ดนะคะเจ็ดกับศูนย์ก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปดนะคะบวกไปทีละหนึ่งนะคะ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์แล้วก็บวกหนึ่งเป็นหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นหลักสิบนะคะเพื่อนๆเป็นหลักสิบ ทีนี้เรามาดูหลักหน่วยนะคะหลักหน่วย หลักหน่วยงวดนี้นะคะ ใช้หลักพันนะคะสี่ครั้งนะคะ เจ็ดบวกกันสี่ครั้งได้แปดนะคะแล้วก็บวกสามคงที่นะคะก็จะได้ หนึ่ง บวกหนึ่งเป็นสองบวกหนึ่งเป็นสามนะคะเพื่อนๆของเราจะได้หนึ่ง สอง สามอันนี้เป็นหลักหน่วยนะคะเพื่อนๆหลักหน่วย ทีนี้เราจะมาจับคู่กันนะคะ จับคู่นะคะก็จะได้ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สามนะคะ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง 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 สอง แล้วก็หนึ่ง สามนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นสิบสองชุดเหมือนเดิมนะคะทีนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะมาเน้นกันที่ตัวไหน อันหลักอันดับอันดับแรกเลยนะคะแต้มก่อนนะคะ แต้มงวดที่แล้วหลุดนะคะอันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะที่คุณคำนวณได้ศูนย์ สอง สี่แล้วก็เจ็ดนะคะก็ไม่รู้ว่ามันจะหลุดอีกหรือเปล่านะคะแต้มนะคะ ทีนี้เรามาจับแต้มกันก่อนนะคะ แต้มศูนย์นะคะแต้มศูนย์ก็จะมีเก้าหนึ่งนะคะ อันนี้แต้มศูนย์นะคะ เก้าหนึ่ง แปดสองนะคะอันนี้ก็ได้ศูนย์นะคะ อ่ะมีแค่สองอันนะคะคราวนี้แต้มสองนะคะแต้มสองก็จะมีแปดสามนะคะแต้มสอง เก้าสามนะคะแต้มสอง ศูนย์สองนะคะอันนี้ก็แต้มสองนะคะแล้วก็หนึ่งหนึ่ง แต้มสองแต้มสองมีทั้งหมดสี่ตัวนะคะแต้มสี่นะคะแต้มสี่แต้มสี่มีหนึ่งสามตัวเดียวนะคะอันนี้แต้มสี่ แต้มเจ็ดไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจับตามแต้มเราก็จะได้ แปดสอง แปดสาม เก้าหนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง สามนะคะอันนี้เป็นแต้มนะคะเป็นแต้ม ทีนี้ถ้าเราเอาจับตัวเด่น จากงวดที่ผ่านมานะคะจาก อี พี ที่หนึ่งนะคะ อี พี ที่หนึ่งนะคะหลัก หลักหน่วยบนของหลักหน่วยล่างของเรานะคะชนกันที่สามกับสี่นะคะเพื่อนๆ หลักหน่วยล่างนะคะ อี พี หนึ่งนะคะ อี พี หนึ่ง หน่วยล่างนะคะของเราชนกันที่สามกับสี่นะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นพี่กุลก็จะให้เด่นสามเป็นตัวแรกนะคะ เพราะสี่ของเราไม่มีค่ะ เอามาดูหลักสิบล่างนะคะหลักสิบล่างอยู่ใน อี พี ที่ อี พี ที่สี่นะคะ สิบล่างของเราชนกันที่หนึ่งกับสองนะคะก็จะมีหนึ่ง หนึ่งแล้วก็สองนะคะ อันนี้คือตัว เด่นของเรานะคะจากสูตรที่ผ่านมาจากนะคะทีนี้เรามาดูเด่น เด่นล่างนะคะใน อี พี ที่ อี พี ที่สามนะคะเด่นล่างระยะยาวนะคะ เด่นล่างของเรานะคะ เด่นล่างของเรานะคะเด่นล่างมี หนึ่ง สอง ห้า หก แล้วก็ เจ็ด แปดนะคะทั้งสองทั้งสองสูตรนะคะก็จะได้หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด แปดทีนี้ ก็จะมี หนึ่งกับสอง อันนี้มีแล้วนะคะหกของเราไม่มีนะคะเจ็ดของเราไม่มีเรามีแปดอีกตัวหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ตัวเด่นแล้วมาดูที่ มาดูที่แต้มแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะเด่นอยู่ ไม่กี่ตัวนะคะ มีเด่นแปดนะคะแปดก็จะได้แปด สองนะคะ แปด สอง อ่ะแปด สามนะคะอันนี้เป็นตัวเด่นนะคะ อ่ะมาดูอันที่สองก็คือหนึ่งนะคะเด่นหนึ่งก็จะได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สองไม่มีนะคะไม่มีแต้มแล้วก็หนึ่ง สามนะคะถ้าเราเอาตัวเด่นมาตัดเราจะได้แค่ แปด สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่งแล้วก็หนึ่ง สามนะคะอันนี้เป็นแนวทางที่พี่กุลนำมาวิเคราะห์นะคะเพื่อนๆส่วนเพื่อนๆนั้นจะไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะเพราะของพี่กุลไม่มีเด่นเจ็ดเหมือนของอาจารย์อื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนไหนไม่ชอบสูตรนี้ก็ปล่อยผ่านนะคะส่วนคนที่ชอบก็นำไปพิจารณาได้นะคะนำไปเป็นแนวทางได้นะคะคุณกุลขอบพระคุณที่รับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ